พี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิงเพิ่นหาปลาอยู่เขื่อนราษีไศลนะครับ พี่น้องครับ พุ่นละเพิ่นหาปลาอยู่พุ่นเอ้า ใส่กระตาขึ้นมาเลยบ่ครับเนี่ย เสียวมาปลดอยู่พี่บ่ อ๋อเอาพี่น้องพุ่นละเพิ่นหาปลากันอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเบิงน้ำเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาขึ้นมาปลดทั้งเทิงเลย เดี๋ยวมาเบิงน้ำเพิ่นนะครับ พี่น้องครับเพิ่นหิวมาแล้วนี่นี่หิวมาแล้วนี่ เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับเสียวไปปลดอยู่หม่องพุ่นบ่ครับ เอาเอาละไปเบิงหม่องพุ่นนะครับ พี่น้องครับไปไปเบิงน้ำกันหม่องพุ่น เอาละพี่น้องครับมาเบิง เพิ่นปลดปลานะครับ พี่น้องครับเพิ่น วานแหจากเขื่อนราษีไศลเฮานี่แหละครับเอายกขึ้นเบิ่งดูครับบานี่ขึ้นมาฮอดทั้งเทิงแล้ว ปลาหยังล่ะครับส่วนมากโอ้พี่น้อง ปลาคือคักเดี๋ยวน้องพี่น้องเอ้ย สุดยอดปลากระแง่งบ่ครับเนี่ย ปลาแขยงนะครับ พี่น้องครับ โอ้อายะเลยครับพี่น้องครับครับ นี่จากเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮ้าครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่โอ้คักเนาะครับเนาะ อันนี้อยู่มองมองน้ำไหลนี่บ่ครับเนี่ยไปบ้านมองน้ำไหลนี่บ่ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับปลากระแยงครับ ปลาขยงปลาขยง ภาษาอีสานเขาเอิ้นปลากระแยง <laughs> โอ้อายะเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับ สุดยอดแห้งครับเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดปลากระแยงครับพี่น้องครับ เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องพุ่นละเพิ่นได้มาแตะพุ่นละครับพี่น้องพุ่นละ เพิ่นไปหาอยู่หม่องพุ่นละพี่น้องไปวานแหอยู่หม่องอ่างหม่องเขื่อนราษีไศลเพิ่นว่า